สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำแกงอ่อมกันนะคะ เป็นแกงอ่อมอีสานค่ะ แล้วก็จะมาตำหัวหอมแดงกับตะไคร้ก่อนนะคะ เครื่องก็จะมีเท่านี้ค่ะ พริกแห้ง พริกสด แล้วก็มาตำเครื่องกันก่อนเลย พอเริ่มละเอียดดีเราใส่พริกเลยนะคะ มีพริกขี้หนูแห้งกับพริกขี้หนูจินดา พริกจินดา แล้วเดี๋ยวเราจะใส่เกลือไปนิดหน่อย ความละเอียดก็ประมาณนี้ค่ะ ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปปรุงกันค่ะ เราไปผัดกันนะคะ ตั้งหม้อนะคะ แล้วก็ผัดพริกที่เราตำไว้ค่ะ หอมดี เดี๋ยวเราก็ใส่หมูลงไปนะคะ อันนี้เราเป็นหมูหมักค่ะ เรามีหมูหมักอยู่ แล้วก็นำมาแกงได้เลย แล้วก็ผัดให้หอมดีเลยนะคะ ผัดให้หอมดีก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยเติมน้ำค่ะ ใส่น้ำล้างครกค่ะ แล้วก็ผัด แล้วเราเติมน้ำปลาร้าลงไปผัดด้วยกันเลยนะคะ มันจะได้มีความหอม แล้วรอให้เขาเดือดอีกทีค่ะ หมูเราเป็นหมูหมักนะคะ เราก็จะมีรสชาติอยู่แล้ว เราก็ยังไม่ต้องเติมอะไรเยอะค่ะ เดี๋ยวรอชิมก่อนแล้วค่อยเติม จากนี้เดี๋ยวเราเติมน้ำนะคะ แล้วเราก็เติมผักตามลงไป เร่งไฟหน่อย รอให้เขาเดือดค่ะ ผงนัวลงไปแล้วค่ะ แล้วเราก็ชิมกันนะคะ แล้วเราค่อยปรุงเพิ่ม
สาดกินน้ำลายกับกู
เป็นไง ล้ำแล้วก่อน ได้ละ เดี๋ยวเราก็ใส่ผักลงไป ความหวานก็ออกจากผักนะคะ เมนูนี้ เราใส่มะเขือต่อได้เลยค่ะ ใส่ถั่วใส่กะหล่ำตามลงไปเลยค่ะ ชิมรสชาติ ไปแล้วรอบนึงนะคะ เดี๋ยวความหวานก็ออกจากผักแล้วเราก็ชิมอีกรอบค่ะ ใส่ไปเลยตัว ปิดฝาให้ผักสลดดีนะคะ เดี๋ยวเรามีใบผักอีกนะคะ น้ำจะน้อยไปหน่อย เดี๋ยวเราเติมน้ำหน่อยค่ะ โอเค
ต้องเหตุปัญหาแบบนี้
เดี๋ยวเราเติมปลาร้านิดนึงค่ะ โอเค เพิ่มน้ำตาลนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราก็ใส่ผักปรุงรสชาติได้เป็นที่ถูกใจเราก็ใส่ผักใบ ทั้งหลายแหล่ของเรานะคะ ก็จะมีเป็นผักชีลาว ต้นหอม ใบ แมงลัก แล้วก็ใบชะพูค่ะ ใส่ผักเยอะๆเลยนะคะอ๋อแล้วก็มีอะไรอีกนะ เท่านี้มั้งคะ ผักมันเยอะ จำไม่หมดอ๋อใบมะกรูดค่ะ เพิ่มความหอมตอนท้ายอีกหน่อย
อะไรที่มีแถวบ้านใส่ได้หมด
ผักอื่นก็ใส่ได้นะคะ มีผักอะไรใส่ได้หมดค่ะเมนูนี้ เอาเลยค่ะ ใส่ผักได้เลย แต่เมนูนี้พระเอกก็คือผักชีลาวนะคะ เป็นผักที่ให้ความหอมเฉพาะตัวค่ะ น่าทานมากๆกลิ่นหอมมากเลยค่ะ พอใส่ผักใบก็สุกง่ายนะคะ เดี๋ยวเราก็จะสุกปิดไฟได้แล้วค่ะ หมูหมักนุ่มมากๆเลยนะคะ รสชาติกลมกล่อม อร่อยมากเลยค่ะ ทานคู่กับข้าวเหนียวจิ้มนี่คือแบบเข้ากันสุดๆไปเลยนะคะ
ลองทำกันดูนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องณิชาอินฟินิตี้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ